นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูลูกขี้อิจฉานะครับ มันจะมีอยู่2ตัวนะครับ มาโกะมาโกะน่ารักจังเลยมาโกะน่ารักจังเลยนะมาโกะเนี่ยน่ารักจังเลยเอ้าอายุริก็น่ารักยูริก็น่ารักเหมือนกันนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักจังเลยนะเนี่ย ลูกอิจฉาด้วยนี่ไปน้ำแพ้ไปไหนเลยลูกอิจฉาเฮ้ย บ้านนี้มีลูกอิจฉาเยอะจังเลย ลูกอิจฉาเนี่ยน้องชื่ออะไรน้องชื่อยูริเหรอนี่น้องชื่อมาโกะนะนี่น้องชื่อมาโกะน้องชื่อมาโกะนั่นนั่นเว้ยเลยน้องชื่อมาโกะ โอ้หัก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  หักอยู่ หักอยู่ โอ้ยนี่ชื่อเค้กเหรอนี่ชื่อหนูชื่อเค้กเหรอลูกนี่ชื่อเค้กเหรอลูกนี่ชื่อเค้กเหรอชื่อเค้กไงชื่อเค้กไงชื่อเค้กไง มาละมาละลูกอิจฉามาละโอ้ยนี่ชื่อน้องเค้กไงนี่ชื่อเค้กมาละลูกอิจฉาลูกอิจฉาทั้งหลาย นี่ผมนี่มันคือลูกอิจฉานะเนี่ย มาโกะมาโกะน่ารักจังเลย มาโกะน่ารักจังเลยนะเนี่ยมาโกะมาโกะมารักจังเลยโอ้ยนี่ก็ห้าข้างคู่กันเหรอโอ้ยอย่าละพอมาครับบุกเข้าไป บุกเข้าไป ลูกอิจฉาคืออะไรเนี่ยโอ้ลูกอิจฉาโอ้ตายตายตาย นี่คือลูกอิจฉานะครับเราจะลูกคนแล้วลูกหมาก็เป็นกันไหมเห็นไหมเอาลูกอิจฉาหมดด้วยตัวนี้นี่ลูกอิจฉาจะลูก นี่ก็ลูกอิจฉาแล้วนะครับอยู่รักอยู่รักทุกคนเลยนะไอ้หนูเอ้ย มาโกะเข้ามาเลยน้ำลูกมูมาโกะ จริงจริงจริงทำไมนอนอย่างเดียวเลยนะเธอเนี่ย ไปไหน นี่มันกี่ดื้อ นี่คือมันกี่ดื้อวะปกติกี่ดื้อหมดเลย นี่คือลูกอิจฉานะครับนี่คือลูกอิจฉา ลูกอิจฉาเยอะบ้านนี้